สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่นาดาจะพามาดูหมา หมาของพี่นาดานะคะทุกคนดู ตัวอ้วนๆนี้เป็นผู้ชาย ชื่อว่ากองทัพ ส่วนตัวผอมๆนี้เป็นผู้หญิงชื่อว่ากองหนุน แล้วซึ่งหมาของพี่นาดาเนี่ยมีสองตัว อุ๊ย อันนี้มันสี่
ค่ะ
มีสองตัว
ค่ะพี่ณดาคะทำไมหมามันเข้ามาในบ้านนะคะลูก
แล้ว เพราะว่าข้างนอกบ้านฝนตกอะสิคะเห็นไหม
ฝนตกฟ้าร้องใช่ไหมคะมันก็เลยกลัวใช่ไหมคะโอ้โห
ใช่ค่ะหมา หมามันกลัวฟ้าร้องแต่ดีนะที่มันยังไม่ได้เหยียบน้ำอะไม่งั้นอะบ้านเราเลอะแน่เลย
พี่ณดาดูดูตัวนี้อะค่ะ มันอ้วนมากเลยค่ะ
มันอ้วนตัวจะแตกแล้วค่ะพี่นาดาชอบเรียกมันว่า หมู
อืมเหรอคะ
ใช่ค่ะ แล้วมาดูตัวผอมๆกันบ้าง
นี่ตัวนี้ผอมมาก
พี่นาดาชอบเรียกมันว่ากิ้งก่า เพราะว่ามันผอมเหมือนกิ้งก่าค่ะ
อืมเหรอคะ
น้องกิ้งก่ากับน้องหนู
น้องกิ้งก่าน่าสงสารมากเลยนะคะดูสิ โอ้ ดูเอ้ากองทัพขาเป็นอะไรอะคะลูกดูสิเป็นแผล
กองท้องค่ะเป็นแผล ทุกคน พี่นาดาอาจจะบอกตอนตอนที่พี่นาดากำลังเด็กอยู่อ่ะอืมคุณแม่ได้อาบน้ำให้น้องหนุนไปเรียบร้อยน้องทำไม่อาบแล้วพี่นาดาเนี่ยก็แอบเอาเยลลี่หนอนไปใส่จานแล้วก็ไปใส่ตัวกองทัพแล้วทีเนี้ยพี่นาดาก็แอบถ่ายวิดีโอแล้วก็บอกว่าดูสิกองทัพไม่ยอมอาบน้ำหนอนขึ้นเลย ที่จริงเป็นเยลลี่นะคะ
อืม
กองทัพ
อืม
กองทัพร้อนไหม
มันร้อนมากเลยมั้งคะลูก
อุ๊ย
โอ้แล้วเมื่อไหร่ฝนจะหยุดเนี่ยจะได้ออกจากบ้านสักทีเนี่ยมันมาคันอยู่เนี่ย
แม่ ดูสิฝุ่นเยอะมากเลย
อือหือ อ่า เดี๋ยวเราจะทำการให้หมาน้อยสองตัวออกจากบ้านไปแล้วนะคะ
แม่แต่มันน่ารักก็อยากให้มันอยู่ข้างใน
อ่ะกองทัพบ๊ายบายก่อน
เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนนะ
มันจะคันอะไรขนาดนั้นเนี่ย
พอดีว่า พอดีว่าผมอะคันไปทั้งตัวเลยเออพรุ่งนี้ผมจะไปอาบน้ำตอนนี้เห็บคงกระจายไปทั่วแล้วแหละแม่กับพี่เก็บกวาดเองละกัน
โอ้นั่นไงพูดแล้วว่าคันอีกแล้ว
ใช่คันหูจังเลยเนี่ยไม่รู้ตัวเห็บอะไรมันมาเข้าหูคันมากเลยคันกว่าปกติอีก
โอเคน้องหนุนหลับปุ๋ยเล
โอ้ยผมไปทั้งตัวเลยผมขอสปอนหัวหน่อยนะ
ย
โอ
น้องหนุนห้ลับปุ๋ยเลยแต่อันนี้อยู่เฉยๆไม่ได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ กองทัพมือบอลเหรอน้องอยู่เฉยๆไม่ได้โอ้ย
ดูสิดูคันทางโน้นแล้วก็คันทางนี้เห็นนั่นน่ะ
น้องอยู่เฉยๆไม่ได้ตรงไหนเอาปากกามาวงขอวงทั้งตัวแล้วกัน อยู่เฉยๆไม่ได้ทุกตัวไม่ใช่ไม่ใช่
เอาละค่ะทุกคน
ทุกคนไปหากล้องหมุนไปปลุกกล้องหมุนให้มาบ๊ายบายทุกคนเถอะกล้องหมุน
อ่ะก็หนุนมาบ๊ายบายทุกคนก่อนอ่ะค่ะบ๊ายบายนะคะทุกคนตอนนี้ก็หนุนง่วงมากเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะคะ อะไรคะถ่ายคลิปตอนไหนหนุนจำไม่ได้เลยบ๊ายบายนะคะทุกคนหนุนขอนอนก่อนนะคะ
ค่ะอ่ะตาพี่เลยนะบ๊ายบายบ้าง
บ๊ายบายค่ะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบายครับทุกคนผมเด็กชายไม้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 อะไรนะไม้ปัดขนไก่ครับ
ขนไก่ ค่ะ